วันนี้ก็คือให้พวกเรารู้ว่าอารมณ์สวิงมันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้จากหลายสิ่งอย่าง แต่ว่าเราก็ต้องรู้เท่าทันว่า 1. ช่วงนี้ฉันมีภาวะฮอร์โมนที่แบบบางคนไม่ต้องตั้งท้องก็ได้เอาแค่เมนจะมาเนี่ยนะก็สวิงแล้วผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเพศที่แบบเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเยอะกว่าผู้ชายนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆส่วนใหญ่ก็คือภาวะความเครียดซึ่งถ้าเกิดว่าอารมณ์สวิงแก้ได้แบบนี้นะคะสาเหตุที่อารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงนะอย่างที่หนึ่งความเครียดโอ้แน่นอนเขาเรียกว่าอาการลุกลี้ลุกลนคือแบบรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้อะไรมีภาวะแบบตื่นเต้นแต่ในที่นี้คือเป็นอาการตื่นเต้นที่แบบคือเหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้สาเหตุที่ทำให้เราเครียดที่เจอได้บ่อยสุดอดนอนจากพวกเรานะพักผ่อนไม่พออารมณ์สวิงอีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น bipolar disorder นะอันนี้ก็คือภาวะทางจิตนะคะอันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างมาให้พวกเราได้รู้ว่าการที่คนหนึ่งอารมณ์สวิงหมายว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคือภาวะทางจิตอันนึงเขาเรียกไบโพล่าอันนี้ก็คือจะสังเกตได้ง่ายๆอย่างเช่นบาง character ที่แบบเด่นๆที่ตัวเองจำได้แล้วกันนะก็คือว่าเศร้าเหงาในรักร้องไห้คนเดียวสักแป๊บหนึ่งอ้าวออกไปช้อปปิ้งใส่ชุดแบบสีสันฉูดฉาดจ่ายบัตรเครดิตรูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้คือแบบ out of control นะคะซึ่งตอนที่ออกไปช้อปปิ้งนี่คือมันเหมือนกับว่าชดเชยกับภาวะช่วงที่จิตตกอะแล้วก็จะกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยตัวเองแบบไม่สามารถที่จะควบคุมการใช้จ่ายหรือการแต่งตัวช่วงที่หลั่นล้าก็คือหลั่นล้าสุดๆนะคะแต่พอแบบอยู่บางช่วงจังหวะก็คือโลกมืดดำมากก็คือแบบร้องไห้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นสภาวะที่ต้องแบบไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะเพื่อที่จะทำการรักษานะแล้วอีกอันนึงคือภาวะซึมเศร้าหรือ depression อันที่3ก็คือวันนี้เศร้าแล้ววันพรุ่งนี้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าต่างจากในเรื่องของไบโพล่ายังไงเนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของแบบต้องให้ทางจิตแพทย์เนี่ยนะเขาเป็นคนที่แบ่งแยกอีกทีเพราะว่าบางทีนะเราเจอคนหนึ่งคนอ่ะเราไม่สามารถที่จะบอกได้นะมันจะต้องมี criteria ทางการแพทย์หลายๆอย่างนะที่ระบุว่าอันนี้เป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่าอันนี้เป็นไบโพล่าอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือให้พวกเราได้รู้จักเฉยๆว่าแบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอันที่4ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับหลายคนนะคะการเปลี่ยนแปลงผลของฮอร์โมนนะคะคือฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลต่ออารมณ์เรามากจากฮอร์โมนนะมันมีอยู่หลายช่วงวัยเช่นภาวะ pre-menopause นะคะหรือ post menopause ก็ได้ก็คือเอาง่ายๆในภาวะที่แบบวัยหมดประจำเดือนนะหรือ pre-menopause ก็ได้ก็คือก่อนหมดประจำเดือนก็จะอารมณ์สวิงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็ภาวะตั้งครรภ์ค่ะก็คือจะไม่สามารถที่จะแบบคาดเดาอะไรได้ทั้งนั้นนะก็คือจะมีภาวะในเรื่องของอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายอยู่ตลอดเวลา มาทีนี้มาดูวิธีการในการจัดการนะข้อที่1เลยนะไปออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะมันหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา การที่แบบว่าได้เหงื่อออกมาเนี่ยนะมันก็จะทำให้แบบร่างกายเราแบบเหมือนดีท็อกเนาะดีท็อกของเสียออกร่างกายนะคะแล้วเราก็ยังได้รู้สึก feel good กับตัวเองว่าเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะเราก็ยังทำอะไรดีๆให้ตัวเอง get ปะหรืออีกอันคือฟังเพลงนะคะคือไม่ใช่แบบว่าฟังเพลงแบบอกหักเศร้ารักคุดอะไรเงี้ยก็ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยก็ต้องแบบครึกครื้นอีกอันนึงนะคะก็คือคนรอบข้างนะคะเราอ่ะต้องสร้างสัมพันธไมตรีกับคนรอบข้างบางอย่างก็แบบไม่ต้องไปตึงมากจนเกินไปนะคะ ฟังเพลงออกกำลังกายมีไปนั่งจิบชากาแฟอะไรบ้างแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มที่ชอบวันนี้ก็คือให้พวกเรารู้ว่าอารมณ์สวิงมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้จากหลายสิ่งอย่างแต่ว่าเราก็ต้องรู้เท่าทันว่า 1 ช่วงนี้ฉันมีภาวะฮอร์โมนที่แบบบางคนไม่ต้องตั้งท้องก็ได้เอาแค่เมนจะมาเนี่ยนะก็สวิงแล้วผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเพศที่แบบเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเยอะกว่าผู้ชายนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆส่วนใหญ่ก็คือภาวะความเครียดซึ่งถ้าเกิดว่าเราอะไม่ release ปล่อยมันออกไปบ้างนะคะเราเก็บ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 เนี่ยความเครียดมันก็เหมือนแบบเหมือนเราเป่าเป่าลูกโป่งมันก็แบบใหญ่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 ขึ้นแล้ววันหนึ่งมันก็แตกปุ้งนะเราก็จะรู้สึกแบบโอ้โหอาละวาดกับคนรอบข้างใช่ไหมคนรอบข้างเขาก็กระเจิดกระเจิงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา วิธีในการที่จะผ่อนคลายอย่างวันนี้ที่เราคุยกันนะคะปิดท้ายวันนี้นะคะถ้าใคร จะสอบถามเรื่องอาหารเสริมอะไรก็ไปที่ LINE แอดนะ @dr.sarinhealthy นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย